สวัสดีครับอาจารย์กำลังทำอะไรอยู่เหรอครับ
สวัสดีจ้า ครูกำลังหยอดปุ๋ยให้ต้นกุหลาบอยู่นะจ้า
ใช่ปุ๋ยไนโตรเจนที่เราเพิ่งเรียนกันไปเมื่อคราวก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่หรอกจ้าเนี่ยเป็นปุ๋ยฟอสเฟตที่เราจะเรียนกันวันนี้ต่างหาก นักเรียนไปนั่งประจำที่แล้วก็เริ่มเรียนกันเลยดีกว่านะคะ พวกเราคงจำกันได้ว่าปุ๋ยเคมีที่ใช้เพื่อช่วยเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรนั้นเกี่ยวข้องกับธาตุปุ๋ย3ธาตุจำได้ใช่ไหมคะ คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม หรือ NPK นั่นเอง วันนี้ครูจะมาเล่าเรื่องราวของปุ๋ยฟอสเฟตหรือปุ๋ยฟอสฟอรัสให้พวกเราฟังต่อจากปุ๋ยไนโตรเจนที่ได้รู้จักกันไปในตอนที่แล้วนะคะ ก่อนอื่นครูขอเล่าถึงความสำคัญของธาตุฟอสฟอรัสที่มีต่อพืชก่อนนะคะ ธาตุฟอสฟอรัสเป็นธาตุอาหารหลักที่มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืช เนื่องจากพืชต้องใช้ฟอสฟอรัสในการเก็บและเปลี่ยนรูปพลังงานไปใช้ในกระบวนการสร้างต่างๆ อย่างเช่นกระบวนการสร้างน้ำตาล แป้ง และโปรตีน และนอกจากนี้ฟอสฟอรัสก็ยังเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของ RNA และ DNA ของพืชอีกด้วย ประโยชน์ของฟอสฟอรัสอีกอย่างก็คือมันสามารถช่วยเร่งการเจริญเติบโตและความแข็งแรงของพืชทั้งส่วนราก ลำต้น ใบ ตลอดจนการออกดอกออกผลของพืชด้วย หลังจากที่ทราบประโยชน์และความสำคัญของปุ๋ยฟอสฟอรัสต่อพืชแล้ว ทีนี้เรามาทำความรู้จักกันดีกว่าว่าฟอสฟอรัสที่ใช้เป็นปุ๋ยนั้นมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร แบ่งออกเป็นกี่ประเภท และที่สำคัญมีกระบวนการผลิตอย่างไร โดยทั่วไปธาตุฟอสฟอรัสในดินกำเนิดมาจากการสลายตัวผุพังของแร่บางชนิดในดิน ดังนั้นการสลายตัวของสารอินทรีย์วัตถุในดินจึงสามารถปลดปล่อยฟอสฟอรัสออกมาเป็นประโยชน์ต่อพืชที่ปลูกได้ อันที่จริงแล้วเนี่ยนะคะ ในดินมีสารประกอบฟอสฟอรัสอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ว่าส่วนใหญ่ละลายน้ำยาก จึงมีปัญหาเสมอว่าแม้จะมีฟอสฟอรัสในดินมากก็จริง แต่พืชก็ยังขาดฟอสฟอรัส เพราะส่วนใหญ่อยู่ในรูปที่ละลายน้ำยากนั่นเอง สำหรับปุ๋ยฟอสเฟตนั้นเป็นปุ๋ยเคมีที่ให้ธาตุฟอสฟอรัสในรูปของสารประกอบฟอสเฟตค่ะ การผลิตปุ๋ยฟอสเฟตในปัจจุบันใช้หินฟอสเฟตซึ่งมีสูตรเคมีเป็นแคลเซียมฟลูออไรด์และแคลเซียมฟอสเฟตเป็นวัตถุดิบ ในขณะนี้เนี่ยนะคะ ประเทศไทยเรามีการค้นพบแหล่งแร่ฟอสเฟตซึ่งมักเกิดอยู่ตามภูเขาหินปูนหลายแห่งด้วยกัน อย่างเช่นที่จังหวัดร้อยเอ็ด กาญจนบุรี ลำพูน เพชรบูรณ์ และราชบุรีเป็นต้น เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศกสิกรรมจึงจำเป็นที่จะต้องใช้ปุ๋ยฟอสเฟตในการเพาะปลูกเป็นจำนวนมาก แต่แหล่งหินฟอสเฟตที่มีอยู่ในประเทศของเราเนี่ยนะคะ ส่วนมากจะเป็นแหล่งเล็กๆ ไม่มากพอที่จะประกอบการทำเหมืองได้ ก็เลยจำเป็นต้องสั่งซื้อปุ๋ยฟอสเฟตจากต่างประเทศ ปีละหลายล้านบาทเลยทีเดียว ถ้าคำนวณปริมาณของฟอสฟอรัสในหินฟอสเฟตจะพบว่ามีฟอสฟอรัสคิดเป็นปริมาณของฟอสฟอรัสเพนทอกไซด์อยู่สูงถึง 20-40% จึงมีการนำหินฟอสเฟตที่บดละเอียดแล้วใส่ลงในดินเพื่อใช้เป็นปุ๋ยโดยตรง แต่ว่าปัญหาที่พบก็คือหินฟอสเฟตละลายน้ำได้น้อยมาก พืชจึงนำฟอสฟอรัสไปใช้ประโยชน์ได้ไม่เกิน5% ของฟอสฟอรัสเพนทอกไซด์ที่มีอยู่
ถ้าอย่างนั้นกว่าต้นพืชจะงอกงามได้ เราก็ต้องใส่หินฟอสเฟตบดเยอะมากเลยนะสิครับ
ใช่จ้ะ การใช้หินฟอสเฟตในปริมาณมากเนี่ยทำให้ไม่คุ้มค่า จึงมีการนำหินฟอสเฟตมาใช้ผลิตเป็นปุ๋ยฟอสเฟตแทน ปุ๋ยฟอสเฟตนั้นแบ่งออกเป็นหลายประเภท และมีวิธีการใช้ที่แตกต่างกันนะคะ ปุ๋ยฟอสเฟตประเภทแรก คือปุ๋ยหินฟอสเฟต ซึ่งมีฟอสฟอรัสในรูปฟอสฟอรัสเพนทอกไซด์อยู่ระหว่าง20%ถึง40%นอกจากนี้ยังมีธาตุอื่นๆเจือปนอยู่ด้วย อย่างเช่นแคลเซียม กำมะถัน คลอรีน ฟลูออรีน และซิลิคอน ปุ๋ยหินฟอสเฟตเหมาะสำหรับใช้เพิ่มปริมาณฟอสฟอรัสในดินในระยะยาว เนื่องจากว่าปุ๋ยชนิดนี้จะมีสมบัติในการละลายได้ช้า และปลดปล่อยฟอสฟอรัสออกมาได้นาน ปุ๋ยหินฟอสเฟตจึงใช้ได้ผลดีกับพืชที่มีอายุหลายปี อย่างเช่นไม้ผล ไม้ยืนต้น หรือทุ่งหญ้าถาวร นอกจากนี้ยังใช้ได้ผลดีกับพืชตระกูลถั่วชนิดต่างๆที่ปลูกในดินกรด ซึ่งก็คือดินที่มีค่า pH ต่ำกว่า 4 การใส่ปุ๋ยชนิดนี้ในดินกรดหรือดินกรดจัด ควรใช้วิธีการหว่านแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากับดินให้มากที่สุดนะคะ เพื่อให้ปุ๋ยทำปฏิกิริยากับกรดในดินได้ดีขึ้น ซึ่งจะทำให้ฟอสฟอรัสในปุ๋ยละลายออกมาให้พืชใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น ปุ๋ยฟอสเฟตประเภทที่ 2 คือปุ๋ยซูเปอร์ฟอสเฟต ได้แก่ 1. ปุ๋ยซูเปอร์ฟอสเฟตธรรมดา ซึ่งมีฟอสฟอรัสเพนทอกไซด์ประมาณ20% 2. ปุ๋ยดับเบิลซูเปอร์ฟอสเฟต มีฟอสฟอรัสเพนทอกไซด์32%ถึง40% 3. ปุ๋ยทริปเปิลซูเปอร์ฟอสเฟต มีฟอสฟอรัสเพนทอกไซด์ประมาณ46%และ 4. ปุ๋ยมัลติซูเปอร์ฟอสเฟต มีฟอสฟอรัสเพนทอกไซด์ 6 ปุ๋ยซูเปอร์ฟอสเฟตเหล่านี้นี่จะมีคุณสมบัติในการละลายน้ำได้ดี จึงมีประสิทธิภาพในการให้ฟอสฟอรัสแก่พืชสูง ซึ่งเหมาะสำหรับใช้กับพืชไร่ที่มีอายุสั้น การใส่ปุ๋ยชนิดนี้ควรใช้วิธีหยอดเป็นจุด หรือโรยเป็นแถบในดิน ไม่ควรคลุกเคล้าไปกับดินนะคะ เพราะว่าจะทำให้ปุ๋ยทำปฏิกิริยากับดิน หรือถูกตรึงให้อยู่ในรูปที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อพืช แล้วก็ไม่ควรผสมปุ๋ยซูเปอร์ฟอสเฟตกับปูนขาว เนื่องจากในสภาพที่เป็นด่าง ปุ๋ยจะทำปฏิกิริยากับแคลเซียม เกิดเป็นสารประกอบที่ละลายน้ำได้น้อย ธาตุที่พืชได้รับก็จะน้อยลงไปด้วย ปุ๋ยฟอสเฟตประเภทที่ 3 คือปุ๋ยแคลเซียมเมตาฟอสเฟต ซึ่งมีแอนไอออนเป็นหมู่เมตาฟอสเฟต ปุ๋ยชนิดนี้เนี่ยนะคะ จะมีปริมาณฟอสฟอรัสที่เป็นประโยชน์ถึง63%นอกจากนี้ยังมีแคลเซียม ซิลิคอน และฟลูออรีนเป็นองค์ประกอบ ปุ๋ยชนิดนี้จะค่อยๆละลายออกมา และทำปฏิกิริยากับดิน พืชจึงสามารถใช้ประโยชน์จากปุ๋ยได้ตลอดฤดูปลูกเลยทีเดียวค่ะ เมื่อรู้จักกับปุ๋ยฟอสเฟตประเภทต่างๆแล้ว ทีนี้เรามาเรียนรู้ขั้นตอนในการผลิตปุ๋ยฟอสเฟต ซึ่งมีกระบวนการทางเคมีที่น่าสนใจกันนะคะ เริ่มต้นจากวิธีในการผลิตปุ๋ยฟอสเฟตอย่างง่ายก่อนนะคะ โดยเริ่มจากการนำหินฟอสเฟตมาผสมกับทรายและโซดาแอช แล้วเผาที่อุณหภูมิ 1,000 ถึง 1,200 องศาเซลเซียส ประมาณ 2 ชั่วโมง จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นสารผสมของแคลเซียมโซเดียมฟอสเฟต แคลเซียมซิลิเกต ซิลิคอนฟลูออไรด์ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ นำสารผสมที่ได้จากการเผาเทลงในน้ำเพื่อทำให้เย็นลงทันที จะได้สารที่มีลักษณะพรุน เปราะ และบดให้ละเอียดได้ง่าย สามารถใช้เป็นปุ๋ยฟอสเฟตที่ให้ฟอสฟอรัสเพนทอกไซด์ได้ถึงประมาณ28%จึงเป็นวิธีหนึ่งที่นำหินฟอสเฟตมาใช้อย่างคุ้มค่ามากกว่าการใช้หินฟอสเฟตบดใส่ลงในดินโดยตรงค่ะ นอกจากการผลิตปุ๋ยฟอสเฟตอย่างง่ายโดยการเผาหินฟอสเฟตเข้ากับทรายและโซดาแอชแล้ว เรายังสามารถปรับปรุงให้ได้ปุ๋ยฟอสเฟตที่มีคุณภาพสูงขึ้น ซึ่งจะเรียกว่าปุ๋ยซูเปอร์ฟอสเฟตนั่นเอง สำหรับขั้นตอนการผลิตจะมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ขั้นแรกเป็นขั้นตอนการบดหินฟอสเฟตให้ละเอียด โดยเริ่มต้นจากนำหินฟอสเฟตที่มาจากแหล่งต่างๆนำมารวมกัน แล้วก็บดให้เป็นก้อนเล็กๆ จากนั้นจะนำหินที่บดแล้วเข้าไปสู่ขั้นตอนการบดหินให้ละเอียด ขั้นที่ 2 เป็นขั้นตอนการผลิตปุ๋ยซูเปอร์ฟอสเฟต โดยนำหินที่บดแล้วจากขั้นแรก มาผสมกับกรดซัลฟิวริกค่ะ ก็จะได้ผลิตภัณฑ์หลักที่เป็นกรดฟอสฟอริก ซึ่งกรดฟอสฟอริกที่เกิดขึ้น จะทำปฏิกิริยากับหินฟอสเฟตที่เหลืออยู่ ปฏิกิริยาในขั้นนี้เกิดขึ้นอย่างช้าๆ ต้องเก็บหรือบ่มไว้ประมาณ 1 เดือน เพื่อให้ปฏิกิริยาเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ได้ผลิตภัณฑ์เป็นโมโนแคลเซียมไดไฮโดรเจนฟอสเฟต นำไปเข้าสู่ถังอบแห้ง แล้วก็สามารถบรรจุลงถุงได้เลย โมโนแคลเซียมไดไฮโดรเจนฟอสเฟตหรือปุ๋ยซูเปอร์ฟอสเฟตนี้ละลายน้ำได้ดีนะคะ ดังนั้นพืชจึงสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ พวกเราคงจะสังเกตเห็นนะคะ ว่าในระหว่างขั้นตอนการผลิตปุ๋ยซูเปอร์ฟอสเฟตนั้น มีสารผลิตภัณฑ์อื่นๆเกิดขึ้นด้วย ชนิดแรกก็คือแคลเซียมซัลเฟตหรือยิปซัม แต่เนื่องจากเป็นผลพลอยได้จากปฏิกิริยาการทำปุ๋ยฟอสเฟต จึงอาจเรียกว่าฟอสฟอร์ยิปซัม ซึ่งสามารถลำเลียงไปเก็บหรือทิ้งในบริเวณที่ต้องการได้เลย แต่ยังมีผลิตภัณฑ์อีกชนิดที่ต้องมีวิธีการจัดการกับมันโดยเฉพาะค่ะ เนื่องจากในหินฟอสเฟตมีแคลเซียมฟลูออไรด์ผสมอยู่ มันสามารถทำปฏิกิริยากับกรดซัลฟิวริก ได้กรดไฮโดรฟลูออริก หรือกรดกัดแก้ว ซึ่งสามารถระเหยกลายเป็นไอได้ง่าย แล้วเป็นพิษด้วยนะคะ ดังนั้นจึงต้องทำการบำบัดกรดไฮโดรฟลูออริกที่เกิดขึ้น โดยเมื่อทำการบ่มเพื่อให้เกิดโมโนแคลเซียมไดไฮโดรเจนฟอสเฟตแล้ว จะนำกรดไฮโดรฟลูออริกไปเก็บไว้ที่ถังเก็บเฉพาะ ทำการพ่นน้ำและอากาศเข้าไปในตัวถัง เพื่อละลายไอกรด จนได้สารละลายกรดไฮโดรฟลูออริกออกมา สารละลายกรดไฮโดรฟลูออริกนี้มีสภาพเป็นกรด ซึ่งสามารถทำให้เป็นกลางได้ โดยนำไปทำปฏิกิริยากับโซดาแอชหรือหินปูน เกิดเป็นน้ำ คาร์บอนไดออกไซด์ และโซเดียมฟลูออไรด์หรือแคลเซียมฟลูออไรด์ขึ้นกับสารตั้งต้นที่ใช้ นอกจากนี้นะคะ ยังพบว่าในหินฟอสเฟตจะมีทรายปนอยู่ด้วย ซึ่งกรดไฮโดรฟลูออริกที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตปุ๋ยบางส่วน จะทำปฏิกิริยากับทราย เกิดเป็นแก๊สซิลิคอนเตตราฟลูออไรด์ซึ่งรวมกับกรดไฮโดรฟลูออริกได้ทันที เกิดเป็นกรดเฮกซาฟลูออโรซิลิซิก เราสามารถนำกรดเฮกซาฟลูออโรซิลิซิกที่เกิดขึ้นนี้ ไปทำปฏิกิริยาต่อกับแมกนีเซียมออกไซด์เกิดเป็นแมกนีเซียมซิลิโกฟลูออไรด์หรือเรียกอีกชื่อว่าแมกนีเซียมฟลูออโรซิลิเกตซึ่งอันนี้ใช้เป็นสารกำจัดแมลงได้นะคะ
การผลิตปุ๋ยฟอสเฟตเนี่ย นอกจากจะได้ปุ๋ยแล้ว ยังได้สารฆ่าแมลงเป็นผลพลอยได้อีกด้วยเหรอครับ
ใช่จ้ะ นับว่าได้ประโยชน์2ต่อเลยทีเดียว เอาล่ะ ทีนี้ถ้าไม่มีคำถามเรื่องขั้นตอนการผลิตปุ๋ยฟอสเฟตแล้ว เรามาทำความรู้จักกับข้อควรคำนึงในการใช้ปุ๋ยฟอสเฟตกันสักนิดนะคะ เนื่องจากปุ๋ยฟอสเฟตละลายน้ำได้ง่าย ดังนั้นเมื่อใส่ลงไปในดินจึงทำปฏิกิริยากับดินได้ง่ายด้วย แต่ปัญหาก็คือผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นสารประกอบฟอสเฟตที่ละลายน้ำได้ยาก ส่งผลให้พืชนำไปใช้ประโยชน์ได้น้อยลง เกิดกระบวนการตรึงฟอสฟอรัสขึ้น
แล้วกระบวนการตรึงฟอสฟอรัสมันคืออะไรเหรอครับ
กระบวนการตรึงฟอสฟอรัสในดิน ก็หมายถึงการที่ฟอสเฟตถูกเปลี่ยนสภาพจากรูปที่ละลายน้ำได้ ไปอยู่ในรูปที่ไม่ละลายน้ำค่ะ กระบวนการตรึงฟอสฟอรัสในดินนี้จะเกิดขึ้นมากน้อยเพียงใด ก็ขึ้นอยู่กับ pH หรือความเป็นกรดเป็นด่างของดิน ในดินกรด ปุ๋ยฟอสฟอรัสจะถูกตรึงโดยการทำปฏิกิริยากับเหล็กและอลูมิเนียมในดิน เกิดเป็นสารประกอบฟอสเฟตที่ไม่ละลายน้ำ ส่วนในดินด่าง ปุ๋ยฟอสเฟตจะทำปฏิกิริยากับแคลเซียมและแมกนีเซียม เกิดเป็นสารประกอบฟอสเฟตที่ละลายยากเช่นกัน แต่ในดินที่มีค่า pH ระหว่าง 6.5 ถึง 7.0 ปุ๋ยฟอสเฟตในดินจะถูกตรึงได้น้อยที่สุด หรือมีความเป็นประโยชน์ต่อพืชสูงสุด ดังนั้นในกรณีที่ดินเป็นกรด จึงควรใส่ปูนขาวเพื่อปรับ pH ของดินให้อยู่ระหว่าง 6.5 ถึง 7.0 ก่อนจะปลูกพืช แล้วจึงใส่ปุ๋ยฟอสฟอรัสที่ละลายน้ำได้ดีในปริมาณที่เพียงพอ เพียงครั้งเดียวขณะปลูกพืช หรือหลังจากพืชงอกแล้วประมาณ 2-4 สัปดาห์ การใส่ปุ๋ยฟอสเฟตนั้นไม่ควรคลุกเคล้าปุ๋ยให้เข้ากับดินนะคะ เพราะว่าจะยิ่งทำให้ปุ๋ยทำปฏิกิริยากับธาตุต่างๆในดิน เกิดเป็นสารประกอบฟอสเฟตที่ไม่ละลายน้ำได้เร็วยิ่งขึ้น แต่ว่าควรจะใส่แบบเป็นจุด หรือว่าโรยเป็นแถบให้ลึกลงไปในดินในบริเวณรากของพืช เพื่อลดพื้นที่ผิวสัมผัสของปุ๋ยกับดินให้ได้มากที่สุด ปุ๋ยฟอสเฟตนี้ถึงแม้จะอยู่ใกล้ชิดกับราก แต่ก็จะไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใดค่ะ ค่ะสำหรับบทเรียนเรื่องปุ๋ยฟอสเฟตก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนก็คงจะได้รับความรู้เรื่องปุ๋ยฟอสเฟตมากขึ้น แล้วก็เข้าใจถึงกระบวนการทางเคมีในการผลิตปุ๋ยฟอสเฟต ตลอดจนการใช้ปุ๋ยอย่างถูกวิธีกันแล้ว ครูก็หวังว่าพวกเราจะสามารถนำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่ให้กับเกษตรกร หรือว่านำไปใช้เองได้อย่างถูกต้องนะคะ ในตอนต่อไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับปุ๋ยเคมีประเภทสุดท้าย นั่นคือปุ๋ยโพแทช อย่าลืมติดตามนะคะ